สังเกตเกียร์ไปไหนทำไมไม่มีเกียร์ทำไมมีที่วางแก้ว 80,000 นิดๆเท่านั้นนะครับว่าเฮ้ยเราขี่ไกลแล้วนะคันนี้เราขี่ออกนอกเลนแล้วนะตรงนี้จะมีมาให้หมดเลย มาวันเดียวจะได้ขายแล้วกับรถ MERCEDES-BENZ E300 bluetec hybrid เฮ้ยมันมีดียังไงสภาพมันป้ายแดงเหรอทำไมคนถึงอยากได้กันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่ามันดียังไง สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับ MUNGGON Used Car คนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับรถ1รุ่นนะครับที่เป็นรถที่ยอดนิยมมากเลยนะครับและเป็นรถที่ผมคิดว่าเป็นรถที่ใครๆต่างที่จะครอบครองกันนะครับผมกับรถ MERCEDES-BENZ E300 bluetec hybrid นะครับผมคันนี้เป็นรถที่มาใหม่ๆเลยนะฮะและเป็นรถตัว facelift แล้วนะครับผมตัวก่อน facelift ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือผมเลยนะครับถ้าใครยังไม่ดูคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างและไปชมกันนะครับกับ Benz E250 Avantgarde นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเริ่มคันนี้กันบ้างนะครับกับ Benz E300 bluetec hybrid นะครับคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถปี 2014 นะครับผมคันนี้เป็นรถที่เป็น facelift และคือก่อนโฉมปัจจุบันเนี่ยจะเป็นโฉมนี้นะครับผมก็เป็นก่อนโฉมปัจจุบันนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงกันนะครับมาเริ่มจากไฟเลยนะครับไฟตัวนี้เป็นไฟ LED Intelligent Light System นะครับผมหรือเรียกง่ายว่าเป็นไฟรวมแล้วกันนะครับคันนี้ก็จะมี ไฟที่เป็นระบบเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับไฟก็จะหมุนไปนะครับให้อารมณ์เท่มากเลยนะครับหรือว่าเราขับไปตอนคืนนะครับตัวนี้ก็จะเวลารถสวนทางมาก็จะ drop ไฟ ให้นะครับผมก็โอเคเลยโฉมตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าโฉมเป็นตัว Exclusive นะครับ Exclusive คืออะไรนะครับ Exclusive ก็คือจะมี ล้อเป็นลายซี่นะครับแล้วก็เป็นกันชนแบบเรียบหรูนะฮะมาพร้อมกับกระจังหน้า ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้เบนซ์ ขึ้นมาให้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ภายในห้องโดยสารของ Benz E300 bluetec hybrid นะครับผมภายในเนี่ยก็ให้อารมณ์ความ หรูหราดูผู้ดีเลยแล้วกันครับสีเบาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเบาะเป็นสีเบจครีมนะครับมาพร้อมกับลายไม้นะครับเหมือนอารมณ์เหมือนลายไม้ปาเก้มาให้นะครับรอบคันเลยนะฮะตรงนี้นะครับผม นะครับสังเกตดูนะครับตรงคอนโซลกลางเนี่ยทำไมเราไม่เห็นเกียร์นะครับเปิดมาปุ๊บเจอที่วางแก้วน้ำเอ๊ะเกียร์ไปไหนนะครับเกียร์ตัวนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับเป็นเกียร์คอนะครับที่เขาเรียกกันในภาษารถกันนะครับตรงนี้จะเป็นเกียร์คอเป็นเกียร์7 speed แล้วนะครับตรงนี้ก็มี paddle shift มาให้นะครับตรงนี้เราก็ปรับตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ ส่วนพวงมาลัยนะครับ มาดูพวงมาลัยกันดีกว่าพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบ 4 ก้านนะครับผม ตรงนี้ก็จะปรับเรื่องของจอตรงนี้นะฮะเวลาผมจะเข้า option อะไรก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปรับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มีคำสั่งเสียงด้วยนะ คันนี้สามารถไว้เสียงนำทางได้นะครับผม อยากสังเกตตรงจอนิดนึงนะครับ อยากให้ดูเลขไมล์ดีกว่า คันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เพียง 80,000 นิดๆเท่านั้นนะครับผม แต่อยากให้ดู option นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะฮะ ตรงนี้มี option ด้วยนะครับ ผมปรับตรงนี้เป็น option เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ระบบ เป็นการขับขี่นะครับ เวลาการขี่เราจะมีการขับขี่แบบ การห้ามออกนอกเลนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์มาให้นะครับ เวลาเราขี่ออกนอกเลนเนี่ย พวงมาลัยตรงนี้ก็จะสั่นนะครับ เพื่อว่าเฮ้ยคุณขี่ออกนอกเลนแล้วนะ อะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับผม แต่ถ้าขี่ออกเลนบ่อยๆนะครับ ก็จะขึ้นรูปเป็นรูปกาแฟนะครับ ก็เหมือนกับเป็นรูปว่าเอ้ยคุณง่วงแล้วนะ รถจะคิดว่าคุณจะง่วงแล้วอะไรอย่างนี้ก็จะขึ้นรูปนั้นมาให้นะครับ ก็เป็น option ที่หนึ่งเลยที่ผมชอบมากในการขับขี่นะครับ ก็ขี่สนุกครับ option เยอะนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ คอนโซลกลางเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีข้างบนเลยจะมีจอ iDrive มาให้นะครับ แล้วก็มีระบบนำทางเป็น Navi มาให้นะครับ ประเทศไทยมาให้นะครับ ถัดลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกานะครับมาให้นะมูลค่าเนี่ยหลายหมื่นบาทเลยนะฮะนาฬิกาตรงนี้นะครับผม กับตรงนี้นะครับ ถัดลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นที่ปรับม่านหลังไฟฟ้านะครับ ปรับที่หนุนหลังนะครับ ตรงนี้ไฟผ่าหมากนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น แอร์นะครับ ที่ปรับแอร์เป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ก็โอเคเลยนะฮะ เปิดมาตรงนี้ครับก็จะเป็นแก้วน้ำนะครับผม แล้วก็มีที่จุดบุหรี่มาให้นะครับ ก็ชอบมากเลยนะครับ แบบนี้มันก็ดูเก็บของได้เยอะดีนะครับ อะไรก็โอเคเลย แต่ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นเกียร์คอเนาะ แล้วตรงนี้ที่เก็บของก็จะน้อยนะครับ เหมือนคัน W212 ปี 11 นะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเก็บของได้ค่อนข้างได้เยอะเลยนะครับ มีสาย USB ตรงนี้เสียบได้อีก 1 ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ลงตัวเลยกับ Benz E300 bluetec hybrid นะครับผม อยากให้สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แต่เป็นเบาะปรับเต็มตัวแล้วนะครับผมคันนี้นะฮะ มาพร้อมกับ Memory Seat นะครับ เป็น Memory 3 ที่นั่งเลยนะครับ มาให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลงตัวเลย ด้านหลังของ Benz E300 bluetec เนี่ย ถ้าให้ผมมองนะ ก็ยังไม่แตกต่างจากตัวก่อน facelift เท่าไหร่นะครับ จะแตกต่างกันเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะ ก็จะมีนี่ครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟ LED มาให้แล้วนะครับผมสองข้างนะครับผม ข้างบนตัวนี้ก็เขียนว่า bluetec hybrid นะครับ ตามชื่อรุ่นเลยนะครับผมแล้วก็เป็น E300 นะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูที่เก็บของกันนะครับ ที่เก็บของเนี่ยผมไม่ห่วงเลยนะครับ เพราะว่า เป็น E-Class เนี่ยที่เก็บของเนี่ยเขามาให้เยอะอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่า 3 ใบยังเหลือๆนะครับเรามาชมเครื่องยนต์ Benz E300 คันนี้กันนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับมาพร้อมกับเทอร์โบคู่นะคันนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยให้แรงม้านะครับมาที่ 204 แรงม้านะครับแต่คันนี้บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้ามาให้อีกนะครับอีก 27 ตัวนะครับก็เป็น 231 แรงม้านะครับคันนี้ก็รหัสเครื่องก็เป็น OM 651 นะครับผมคันนี้ก็ รหัสเครื่องเนี่ยอาจจะคุ้นๆนะครับอาจจะอยู่ในรถของ C นะครับเป็นของ C Class นะครับก็ใช้ร่วมกันนะครับผมคันนี้นะฮะก็ถือว่าแรงเลยนะครับแต่คันนี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย 18-19 กิโลลิตรเท่านั้นนะครับก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับไปกับกรุงเทพสบายๆนะครับเต็มถังเนี่ยอยู่นะครับอยากให้ดูสภาพนะครับมาดูสภาพรถใกล้ๆกันนะครับสภาพรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับผมสภาพคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะฮะรถสภาพสวยพร้อมขับเลยก็ว่าได้นะฮะคันนี้นะฮะมกเดิมยังอยู่ครบนะครับผมสติกเกอร์ผงสติกเกอร์เพจยังอยู่หมดไม่มีการตัดต่อตัดแต่งใดๆมาเรามี warranty รับประกันโครงสร้างตัวถังให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อรถกับเรานะครับเราก็มี warranty ให้เช่นเคยนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ชอบรถนะครับอยากได้รถเบนซ์เอาไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับผมราคาก็ไม่แพงมากนะครับผมคันนี้นะผมตั้งราคาขายอยู่ที่ 1,250,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ 1,250,000 บาทเท่านั้นลดราคาป้ายแดง3ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็ได้รถที่ปีใหม่ด้วยนะครับสภาพก็ยังเป็นนำสมัยอยู่นะฮะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวก่อนโฉมปัจจุบันแล้วนะครับคันนี้คุณก็ใช้ไปยาวๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นนักธุรกิจก็ได้นะครับใครที่มีตังอยากขับเบนซ์นะครับได้หมดเลยนะครับคันนี้นะฮะเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับผมใครที่ซื้อรถกับเรานะครับผมก็ถ่ายรายงานไปให้ดูตามสภาพเลยนะครับผมถ้าผมมีอะไรโอนไม่ได้หรือว่ามีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมยินดีซื้อคืนนะครับเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปให้เหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Benz E300 bluetec hybrid คันนี้นะครับผมรถผู้บริหารหรือไม่ผู้บริหารก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานศูนย์รถบ้านร้อยเอ็ดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานศูนย์รถบ้านร้อยเอ็ดด้วยนะครับจะมีรถคันไหนมาใหม่ๆมาหรือว่าเป็นรถรุ่นไหนมานะครับรอติดตามชมพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้ผม MUNGGON USED CAR ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ